สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ก็ได้มาตกปลานะครับที่เรือนแพนะครับ อยู่แพหนึ่งนะวันนี้ผมอยู่แพหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผักตบเต็มเลยนะฮะ ก็ ตอนนี้6:30นะครับ ก็ได้ถึงแพแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ประกอบชุดเบ็ดอะไรนะฮะเพราะว่า ผักตบมันค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ก็คอยติดตามชมนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงาน ให้นะให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับคอยติดตามนะครับ นี่ครับก็มาดูการปั้นเหยื่อนะ นี่ครับตะขอผมใช้เบอร์7นะครับเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับแต่ก็ผูกเองนะครับเหยื่อผมหมักไว้2 วันแล้วนะครับ ก็ เหยื่อก็มี เหมยเขียว2 ถุงนะครับขนมปังเขียว2 ถุงแล้วก็ลำประมาณโลนึงนะครับขนมปังป่นโลนึงแล้วก็มีแยมโรถุงนึง นะครับหมักไว้2 วันนะครับนี่เป็นตะกร้อนะครับขอเบอร์7ตะกั่วก็ลูกประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ฝังเบ็ดธรรมดานะครับ นี่นะเม็ดโฟม ขอเบอร์7นะผมใช้ขอเบอร์7เบอร์8ก็อาจจะได้อยู่แต่ว่ามันก็อาจจะใหญ่ไปนิดนึงผมดูนะ ถ้าตกปลาตะโกกอะต้องสักเบอร์6เบอร์7นะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตี ครับก็ตีประมาณอย่างนี้นะครับ ตีเราก็ต้องให้สายมันถึงพื้นนะ ปลาตะโกกอ่ะไอ้ตรงเรือนแพนี่นะตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย มันลึกประมาณสักผมว่าประมาณ40-60 เมตรนะ น้ำตรงเนี้ยนะครับเพราะว่าปลาตะโกก มันชอบอยู่น้ำลึกนะครับ เบรกก็เปิด ประมาณนี้นะครับ เบรก ต้องเก็บสายให้มันตึง แล้ว นี่ครับปลาตะโกก อีกแล้วครับท่าน ไซส์สวยนะครับ นี่ฮะ โอเค ผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9:30 นนะฮะมันร้อนแล้วนะผมก็เลยเปลี่ยนชุดนะครับ มันจะได้กันแดดนะได้ป้องกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ประมาณโหลละนะประมาณ12ตัว13ตัว14ตัวแล้วนะครับ ก็กินค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ ติดตามชมต่อครับนะครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับปลาตะโกก มาเดี๋ยวผมจะพาดูปลา ตอนนี้ประมาณ 10:30 นนะครับ นี่ครับผมใส่ไป2กระชังแล้ว ดูฮะ กระชังแรก นี่ปลาตะโกก นี่นะกระชังแรกนะ กระชังแรก กระชังสองประมาณ 4-5 ตัว เอ้ย4 ตัว 5 ตัวนะกระชังสอง นะกระชังแรกก็เกือบ10ละ นี่ครับ 10:30 โอเค มาเลยครับ เปลี่ยนมุมหน่อยเปลี่ยนมุมกล้อง นี่ครับปลาตะโกกนะครับ ปลาตะโกก อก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  ไซส์ใช้ได้นะครับ มาแล้วครับ ปลาตะโกก นะ เวลาวัดปุ๊บเนี่ยสายต้องตึงนะ ถ้าสายไม่ตึงเนี่ยมันจะหลุด นี่ครับ ตะโกก นี่ มาอีกแล้วครับ <laughs> มันมาเป็นคู่ นะเวลามันมาเนี่ยมันกินเป็นคู่เลยนะมันมาเยอะนะมันมาเป็นฝูงมาเป็นฝูง นะวัดคนเดียววัดไม่ทันมันหรอกนะครับ โอเค ครับก็ จบคลิปปลาตะโกกแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ กินจัดนะครับก็น่าจะ 40-50 บวกนะครับ นะฮะ ดูนะครับ สองกระชังนะครับ โอ้ยกไม่ไหว ดูครับ นะครับ นี่นะ ครับ ปลาตะโกก สุดยอด นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ด้วยนะครับ